ชายหนุ่มคนนี้เขาตื่นขึ้นมา แล้วตัวของเขาก็บางเฉียบเหมือนกระดาษ หมายังเห่า แล้วเขาก็ได้ไปแปรงฟัน พบว่าตัวของเขานั้นบางมาก เวลาเขาออกไปข้างนอกกับหมา เขาต้องจูงหมาไว้ ไม่งั้นลมจะพัดเขาปลิว จากนั้นเขาก็ไปสั่งกาแฟ ลูกค้าคะ ได้กาแฟแล้ว พนักงานหาเขาไม่เจอ แต่พอเขาหันมา อ้าวทำไมตัวบางเฉียบอย่างนี้ จากนั้นเขาก็นั่งแล้วก็โดนเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์กินเข้าไป แล้วเขาก็ไปเล่นบอลกับเพื่อน แต่ว่าเขาก็โดนเพื่อนนั้นปาบอลใส่ตัวกระเด็นไปเลย เพราะว่าเขาเป็นกระดาษ จากนั้นเขาก็ไปขับรถหัวโยกปลิวๆ แล้วเขาก็เดินเซ็งๆ และตัวของเขาก็ได้ถูกไปออกรายการด้วย เนื่องจากตัวของเขาเป็นกระดาษ จากนั้นเขาก็ไปเจอขนมขนมหนึ่ง เขารู้สึกอยากกินมากๆ เขาจึงได้สอดตัวเข้าไปในตู้ แล้วพอเขากิน ตัวของเขาก็กลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เขาติดอยู่ในตู้ขนมแล้ว ฝากติดตามช่องตีนแมว